พี่น้อง <laughs> มายามพี่น้อง บักนาวเพิ่นดกดกพี่น้อง มึงแน่ล่ะ มึงแน่ จักว่าจักต้นเด้ มีบักหลาย นี่ค่ะ เยอะมากเลย มะนาว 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 มาขอบักนาวเพิ่นไปกินนำค่ะ เก็บบักนาวไปกินนำค่ะพี่น้อง เอามือนี่ถือถุงไว้ เก็บบักนาวก่อน สดๆ จากต้นเลย หลายคักพี่น้องเอ้ย โอ้ ดกบักขนาด โอ้ย ตาย หล่นแล้ว โอ้ย หลุด อยู่สูงๆ <laughs> เยอะแยะเลย เอา มาบักนาวไปกินเด้อค่ะ <laughs> โอ้ย อุ้ย อยู่สูงแท้เนาะ ข้อยก็บ่สูงปานใด เตี้ยๆ เอ้ย หน่วยตึงๆ หน่วยใสๆ มันก็อยู่สูงๆ พี่น้องเอ้ย ยื้อเอา เอา <laughs> หน่วยใสๆ เลือกเอาลูกใสๆ มันจะได้มีน้ำค่ะพี่น้อง เดี๋ยว ตั้งไว้นี่สักเกิน ตั้งไว้สักเกิน อย่าหล่นเด้อ เอ้ย เสียวถึงแล้วบาดนี้ เอ้ย กินบักนาวละดีดีเด้อพี่น้อง มันดี มีวิตามินซีสูงค่ะ บ่ใครเป็นหวัดเป็นไอ ทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ชงน้ำบักนาวกิน ยามมื้อเช้าฮ้อนๆ น่ะ น้ำมะนาว น้ำมะนาวร้อน ข้างในก่อน เอ้ย ทางนี้ก็ เอา ตกแล้ว อุ้ย ตาย สิได้เก็บใหม่ เอาค้างไว้เทิงอัน <laughs> เอาค้างไว้เทิงกำแพงพี่น้อง <laughs> บักนาว ถุงบักนาวข่อย ได้ยินแต่เสียงโลนเฮโลด ไปเก็บใหม่ เก็บใส่ถุงใหม่ ค่ะ เอา <laughs> โอเคค่ะพี่น้อง เอา <laughs> เก็บมะนาวไปกินกันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า